สวัสดีครับ สุขสันต์คริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจและมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ดินก็จะขอส่งความสุขด้วยกล่องสุ่มนะครับสองรางวัลคุณผู้ชมรอติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดมีความสุขแล้วนี่ก็ชวนติดตามละครไปด้วยกันต่อเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงศ์นะครับ คุณผู้ชมหลายคนก็สอบถามเข้ามาว่าภูผาผีคุ้มที่จบไปแล้วมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะมีภาคสองไหมพี่ดิน เพราะว่าในตอนจบนะครับจะเห็นว่าพระทศราชายกตำแหน่งเจ้าเมืองสุบรรณให้กับผาให้กับเจ้าชายธินกร แต่ว่าเจ้าชายบอกว่าเขาขอเวลาที่จะเข้าไปศึกษาว่าเอ๊ะประชาชนเขาสุขสุขได้เพราะอะไรทำไมเขาถึงมีความทุกข์ขอเข้าไปอยู่ในใจของประชาชนได้ด้วยตัวเองไม่ใช่ส่งไม้ไม่ใช่รับไม้ต่อจากพ่อขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึงฉะนั้นในตอนจบดินว่าเขาจบได้ดีแล้วมันก็จินตนาการต่อไปได้คิดต่อไปได้ว่าในท้ายที่สุดเมื่อเจ้าชายธินกรพร้อมเขาก็จะขึ้นมานั่งบัลลังก์เมืองสุบรรณส่วนปมต่างๆเส้นเรื่องต่างๆนะครับมันก็จบโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของอาวุธวิเศษนะครับแปดผีเองก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีหมดจากพันธะหน้าที่ที่ทำมากว่าร้อยปีนะครับมันจบโดยสมบูรณ์นี่ก็เลยมองว่าไม่มีภาคสองซึ่งวิเคราะห์ดูจากในภาพรวมของละครของจักรวาลวันยูนิเวิร์สก็เห็นว่าไม่มีเรื่องไหนที่มีภาคสองแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ตัวละครฮีโร่บางตัวนะครับจะมาแจมแจมอ่าเป็นเหมือนกับเป็นเกร็ดเป็นติ่งมาผสมโรงนะครับหรือว่าเป็นช่วงท้ายของ end credit สักนิดนึงนะครับให้มีสีสันแต่ก็ไม่แน่นะครับนี่เป็นภาพรวมที่หลายคนก็อยากเห็นเหมือนกันว่าวันหนึ่งอยากจะเห็นเหล่าฮีโร่ของจักรวาลวันยูนิเวิร์สมารวมกำลังกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้รอติดตามถ้าถามเนี้ยอันนี้ดินว่าพอมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะมาแจมอาจจะดึงความโดดเด่นของฮีโร่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้ามานะครับฉะนั้นขอสรุปตรงนี้ว่าไม่มีภาคสองแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชมก็อยู่ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยคลิปนี้ถือว่าเป็นการส่งท้ายละครภูผาผีคุ้มเลยก็แล้วกันนะครับเป็นเหมือนควันหลงนะทิ้งช่วงมาก็หลายวันอยู่เหมือนกันขอบคุณจริงๆครับคุณผู้ชมที่เข้ามาร่วมกันมาช่วยกันดูละครเรื่องภูผาผีคุ้มมาดูไปด้วยกันแล้วก็สนุกจริงๆครับที่มาแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนถกเถียงพูดคุยกันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดดินขออภัยด้วยและคุณผู้ชมนะครับก็มาพูดคุยได้นะคลิปนี้ส่งท้ายละคุณผู้ชมอยากพูดถึงภูผาผีคุ้มความประทับใจอยากพูดถึงทีมงานที่สรรสร้างละครเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะแนะนำติชมดินยังไงก็ได้นะครับมาแสดงความคิดเห็นพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับและอย่าลืมว่าอย่างที่ดินบอกนะครับดินจะมีสองรางวัลถือว่าเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสขอบคุณที่คุณผู้ชมนั้นได้อยู่ร่วมกันในช่อง Pacharapapon มานะครับซึ่งจะเป็นคำถามที่ ดินชวนแลกเปลี่ยนพูดคุยในคลิปถัดไปนะครับจะมีซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับตอนหนึ่งทุ่มดูแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชม เห็นและตอบถูกในคำถามที่อยู่ในคลิปนั้นนะครับคุณผู้ชมพิมพ์แสดงความเห็นในคลิปนั้นเลยนะในคลิปถัดไปวันพรุ่งนี้เนี่ยตอนหนึ่งทุ่มวันอาทิตย์นะครับถ้าเกิดตอบถูก ดินจะส่ง กล่องสุ่มไปให้สองรางวัลนะยึดตามคนที่ตอบถูกก่อนเลยนะไม่ต้องเอาเหตุผลเลยเอาว่าตอบถูกว่าใครไปดูคำถามในคลิปถัดไปนะครับถ้าตอบถูกใครตอบถูกเร็วสุดซึ่งดินจะจัดเรียงตามระบบของ YouTube นะครับอันนี้ก็โกงไม่ได้ตอบถูกปุ๊บคนนั้นเลยไม่มีการเลือกนะครับเอาคนที่ตอบถูกตอบไวที่สุดฉะนั้นหนึ่งทุ่มตรงคุณผู้ชมรีบไปดูเลยนะครับจริงๆในซีรีส์ยังไม่ได้เฉลยเขาน่าจะเฉลยเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ถ้าตอบถูกอ่ะดินจะยึดจากคลิปถัดไปตอนหนึ่งทุ่มนะครับคุณผู้ชมรอติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะครับและละครเรื่องต่อไปนะครับของช่องวันสามสิบเอ็ดในตอนนี้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีก็จะเป็นเรื่องโนราสะออนนะครับก็ชวนติดตามไปด้วยกันนะครับไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสุขสันต์คริสต์มาสขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ